ครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านช่างเจ๊กเหมือนเดิมนะ มาดูวันนี้ ช่างเจ๊กทำอะไรฮะรอสักพักหนึ่งรอช่างเจ๊กกลับมาก่อนนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราเข้าไปดูข้างในก่อนนะช่างโก้กำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้ไปดูช่างโก้ก่อนนะดูว่าช่างโก้ทำอะไรครับ แม็ก เนี่ยช่างโก้ทำอะไรครับวันนี้ครับ
อันลูกครับ ดูนี่ครับดูนี่ ผลงานครับ นี่ลูกใหม่ครับลูกใหม่ลูกใหม่
นี่
นี่ลูกเก่า
ลูกเก่าลูกแตกนะครับ สี่วาล์วครับสี่วาล์วลูกแตกตอนนี้ก็ซื้อลูกใหม่มาเปลี่ยนนะ รอติดตามดูนะครับ
เว็บละลายซับครับเว็บละลายซับละลายซับครับเว็บละลายซับ
นี่ รุ่นนี้รุ่นละลายซับครับ125ครับใครใช้ละลายซับทุกคนนะครับ <laughs> ทุกสีทุกคันนะครับแก๊งนี้คือละลายซับครับ <laughs> คันนั้นก็ละลายซับครับ บอกเลยนะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะครับห้ามใช้เวฟอะใช้เวฟละลายซับทุกคันนะช่างโก้เขากล่าวไว้ ใช่ไหมช่างหนึ่งเวฟละลายซับใช่ไหม
ซับจางแล้ว
<laughs> ตอนนี้ดูช่างโก้ประกอบ รถนะครับ ก็รอติดตามชมต่อไปครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเป็นช่วงๆนะ วันนี้ก็พบกันใหม่ครับดีครับ